สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Puza Garage นะครับ อยู่กับผมเซลปู้ที่ปรึกษาการขาย DEEPAL เอกสหโคราชนะครับ วันนี้เราก็นำเจ้าตัวรถ DEEPAL L ศูนย์ เจ็ด นะครับคันสีน้ำเงินมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูตัวสีของเขานะฮะก็น่าจะครบทุกสีแล้วนะครับเหลือสีน้ำเงินสีเดียวนะฮะวันนี้ก็เลยอ่าล้างรถพอดีก็เลยได้นำมาถ่ายรีวิวให้ดูนะครับเจ้าคันนี้เป็นเจ้าตัวรุ่น L ศูนย์ เจ็ด นะฮะก็คือจะเป็น อ่าทรงเก๋งซีดานฟาสต์แบ็กนะครับเป็นรถสี่ประตูพร้อมอ่าเขาเรียกอะไรฝาท้ายแบบฟาสต์แบ็กนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าฟาสต์แบ็กมันหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับคันนี้เป็นรถไฟฟ้าวิ่งได้นะครับห้าร้อยสี่สิบกิโลต่อการชาร์จมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังขนาดสองร้อยห้าสิบแปดแรงม้านะครับในส่วนของตัวพละกำลังที่เขาทำได้นะฮะระบบไฟจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยในส่วนของตัวรีวิวสเปคโดยละเอียดเนี่ยผมทำลงช่อง Puza Garage ไปแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องปูซ่าให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจบท้ายคลิปผมจะแปะลิงก์ตัวรีวิวอ่าสเปครถโดยละเอียดของเจ้าตัวรุ่น L ศูนย์ เจ็ด ไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้าตัวสีน้ำเงินนะครับต้องบอกว่าสีน้ำเงินพอโดนแดดก็เอาเรื่องเหมือนกัน นะฮะอ่านี่เป็นแดดอยู่ประมาณเก้าโมงเช้านะครับในส่วนของตัวเกล็ดรูไซส์ของเขาหรือว่าเกล็ดสีของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวสีออกเขียวๆน้ำเงินนะครับผมในส่วนของตัวรูไซส์เนาะแล้วก็โทนจะเป็นสีน้ำเงิน นะครับจะค่อนข้างดุนะครับในส่วนของตัวสีน้ำเงินมีเฉพาะรุ่น L เท่านั้นหรือว่าเจ้าตัวซีดานเท่านั้น นะฮะอ่าโลโก้ DEEPAL ด้านหน้านะครับกล้องมองภาพรอบทิศทาง นะครับอ่าอยู่ตรงนี้ใต้โลโก้นะครับไฟหน้าด้านล่างนะครับด้านบนจะเป็นไฟ daytime และไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่นั่นเองนะฮะหลายๆคน อ่าไปสังเกตว่าเอ๊ะทำไมไฟมันดวงเท่านี้เองนะครับมันจะสว่างไหมนะครับตรงนี้ไม่ใช่ไฟหน้านะฮะไฟหน้าอยู่ด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องไฟหน้าได้เลยนะครับสว่างแน่นอนนะฮะ อ่าตัวนี้ก็เป็นกันชนดีไซน์ออกแนวต้องบอกก่อนว่าเจ้าคันนี้คอนเซ็ปต์เขามันออกแบบให้มันดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวนะครับตรงนี้เป็นช่องลมจริงๆนะฮะก็จะทำให้รีดอากาศไปตรงนี้ตัวนี้จะ เป็นตัวรถที่ดีไซน์ออกมาแล้วทำให้ค่า ซี ดี หรือว่าค่าแรงเสียดทานอากาศเนี่ยต่ำมากๆนะครับอันนี้จะไปเทียบชั้นกับเขาเรียกอะไรเทียบเท่า อ่าไซส์รถสปอร์ตเลยในส่วนของตัวค่า ซี ดี ที่เขาทำได้นั่นเองจะเห็นได้ว่ารถไฟฟ้ามันจะไม่มีช่องกระจังหน้าเหมือนรถน้ำมันนะฮะเพราะเขาไม่ต้องการการระบายความร้อนของตัวชุดเครื่องยนต์นั่นเองเพราะตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับก็เลยจะมีช่องแค่เล็กๆอ่าเป็นระบายเจ้าตัวแผงคอยแอร์นั่นเองนะฮะอ่านี่เป็นดีไซน์ด้านหน้านะครับด้านข้างก็จะให้ล้อแม็กอลลอยขนาดสิบเก้านิ้วมาจากโรงงาน นะครับเป็นแม็กลายก้านๆแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะใส่ยางจิติมาให้เนาะนะฮะก็เผื่อ เบอร์ยางก็จะเป็นสอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบเก้านั่นเอง นะฮะมาพร้อมกับตัวจุ๊บลมที่มีเซ็นเซอร์แรงดันลมยางอยู่ในจุ๊บลม นะครับระบบดิสเบรกสี่ล้อนะฮะตรงนี้มีฝาตัวฝาครอบคาลิเปอร์มาด้วยก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับเจ้าตัวรถมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตรงนี้หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรไฟเลี้ยวหรือเปล่าตัวนี้ไม่ใช่นะฮะในส่วนของตัวออปชันที่จีนน่ะ เขาจะเป็นตัวเรดาร์เซนเซอร์มาให้นะครับ มันจะมีระบบพวกอ่าถอยจอดระบบให้รถไปจอดรถได้เองตัวนี้ก็จะมีเรดาร์เพิ่มมา แต่ว่าบ้านเราไม่ได้มีออปชันตัวนั้นนะครับผมอ่าหูกระจกนะครับ สีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวหูกระจกนะครับกล้องมองภาพรอบทิศทางด้านซ้ายด้านขวา นะครับผม blind spot ก็มีแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไล่ฝ้ากระจกมองข้างไว้ด้วยอ่าตัวนี้ก็พิเศษอีก นะครับมือเปิดประตูในส่วนของตัวรถไฟฟ้าของเราเนี่ยจะเป็นแบบ อ่ากางออกอัตโนมัติเมื่อเราเข้าเกียร์ P หรือว่าปลดล็อกรถนะฮะแล้วก็จะหุบอัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถหรือเราอ่ามีการขับเคลื่อนตัวรถจะล็อกให้อัตโนมัติเลยนะครับก็ทำให้เวลาเราจอดเข้าเกียร์ P รถจะดู smart มากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของตัวมือเปิดที่มันกางออกมานะครับทำให้ผู้ขับขี่ดู smart ดูอ่าบอกเลยว่าไปได้ทุกงานนะครับคันนี้ไปได้ทุกงาน นะฮะอ่านี่จะเป็นด้านหลังนะครับอ่าด้านหลังสีน้ำเงินก็จะประมาณนี้ นะฮะในส่วนของตัวไฟท้ายจะเป็น Full แอล อี ดี เช่นกันนะฮะตรงนี้ก็จะมีตัว อ่าโลโก้ของเขามาด้วย นะฮะอ่านว่าอะไรก็ดูเอานะฮะ อ่าตัวนี้นะครับในส่วนของตัวไฟท้ายไฟเบรกอยู่ตรงนี้นะครับไฟท้ายก็จะลากยาวมาตรงนี้เลยนะครับโลโก้ DEEPAL อย่างสปอยเลอร์อ่าต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวนี้เป็นสปอยเลอร์แบบ built-in มาจากโรงงาน นะฮะอ่าผมให้ดูสปอยเลอร์ก่อน ตรงนี้ต้องบอกว่าสปอยเลอร์ยังไงมันก็คือมันมีช่องลมนะฮะมันจะรีดอากาศตั้งแต่ตัวกระจกบานหลังเนี่ย เข้าไปในช่องนี้ แล้วก็จะมาออกด้านล่างตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าอ่าแสงลอดเห็นไหมฮะอันนี้คือเป็นสปอยเลอร์นะครับผมอ่าแล้วก็มีโลโก้ DEEPAL โลโก้ L ศูนย์ เจ็ด นะครับกล้องมองภาพด้านหลังก็อยู่ด้านหลังนั่นเองนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นตัดด้วยอ่า diffuser สีดำนะครับมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ถอยขนาด สี่ จุดนะครับอ่าตัวนี้ก็มีตัวทับทิมสะท้อนแสง ตัวนี้ก็จะเป็นลายอ่าสีเงินนะฮะเป็นเส้นสีเงินเพิ่มเติมมาให้ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านหลังนั่นเองอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังนะฮะมอเตอร์จะอยู่ด้านนี้เลยนะครับผมนะผมให้ดูประมาณนี้นะฮะช่วงล่างเป็นอิสระ แบบปีกนกทั้งสี่ล้อนะฮะ อ่าอันนี้เดี๋ยวให้ดูช่องชาร์จไฟนิดหนึ่งก็ของเราจะรองรับ นะครับ ระบบชาร์จก็จะมีในส่วนของตัวไฟ เอ ซี นะครับขนาด เจ็ด กิโลวัตต์นะครับไฟ ดี ซี ขนาด แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์นั่นเอง นะฮะ อันนี้เป็น Type ทู นะครับแล้วก็เสียบชาร์จตามปั๊มได้เลยนะครับ อ่านี่เดี๋ยวผมพาดูรอบคันก่อน นะฮะรอบคันก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวสีน้ำเงินเนาะใครที่หารถสีน้ำเงินอยู่ก็ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะนะครับผมก็ต้องบอกกันว่าเจ้าตัวนี้อ่าลืมแจ้งราคานะครับราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพันบาท นะฮะก็ราคาจะต่างกับเจ้าตัวอ่า เอส ศูนย์ เจ็ด อยู่ เจ็ดหมื่น นะฮะแล้วแต่ว่าการใช้งานแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับคนที่ชอบความคล่องตัวนะครับชอบแนวสปอร์ตชอบทรงรถเก๋งซีดานนะฮะคันนี้ก็จะตอบโจทย์คุณนะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่เน้นครอบครัว นะครับเน้นห้องโดยสารกว้างชอบรถยกสูงนะครับแนว เอส ยู วี นะครับอ่าคันนู้นก็จะตอบโจทย์หน่อย นะฮะอ่านี่เป็นรอบคันนะครับเดี๋ยวผมพาดูด้านหลัง นะครับในส่วนของตัว DEEPAL นะฮะรีโมทเขาก็เป็นหน้าตาสามเหลี่ยมคล้ายๆตัวโลโก้เลยนะครับรีโมทสามารถเปิดฝาท้ายได้ด้วย นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่านี่จะเป็นฝาท้ายแบบ fastback fastback คือเลย fastback ก็คือเจ้าตัวฝากระโปรงท้ายกับกระจกบานหลังมันจะเป็นชิ้นเดียวกัน นะฮะมันไม่ใช่รถห้าประตูนะเป็นรถสี่ประตูนะครับแต่เป็น fastback หลังคามันจะลาดๆหน่อย นะครับอ่านี่เป็นช่องสัมภาระด้านหลัง นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัวเบาะพับหกสิบ สี่สิบแยกฝั่งได้นะครับลำโพงซับวูฟเฟอร์อยู่ด้านนี้ นะครับอ่านี่ก็เป็นช่อง อ่าใส่สัมภาระด้านหลังแผ่นตัวแผ่นกั้นสัมภาระท้ายก็สามารถถอดได้นะครับพับเบาะถอดแผ่นนี้เผื่อจะขนของอะไรได้เลย นะฮะด้านล่างก็จะมีในส่วนของตัวชุดปลายางนะครับแล้วก็หูลากมาให้นะครับต้องบอกว่าทำไมมันไม่มีพื้นที่หลุมยางอะไรต้องบอกก่อนว่ารถเราเป็นรถไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังเพราะฉะนั้นพื้นที่ด้านใต้ตัวนี้เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนทั้งหมดเลยนะครับมันเลยจะไม่มีพื้นที่สำหรับใส่ยางอะไรแล้วเขาจะให้เป็นชุดปะยางมานั่นเองนะครับฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้ามีการหนีบทั้งขาเปิดและขาปิดเลย นะฮะอ่าประมาณนี้นะครับภายในภายในหรือบอกว่าเจ้าตัวรุ่น L ศูนย์ เจ็ด เนี่ยมันมีภายในทั้งหมดสองสีนะฮะจะมีในส่วนของตัวสีขาวด้ายส้ม นะครับแล้วก็เป็นตัวสีดำเดินด้ายสีเขียวมาให้นะฮะ อ่านี่ก็จะเป็นแผงประตูของเขานะครับก็ตรงนี้จะเป็น soft touch ทั้งหมดเลยนะครับ soft touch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  นะฮะ แล้วก็ตัวมือเปิดเป็นแบบ piano black นะครับแล้วก็มือเปิดเป็นตัวสีเงิน นะครับลำโพงให้เป็นของ Sony มาทั้งหมด สิบสี่ ตำแหน่งนะฮะในส่วนของตัวลำโพงเนาะแล้วก็ไฟ ambient light นะฮะมีมาให้ในประตูทั้งสี่บานแล้วก็ช่วงคอนโซล นะครับอันนี้จะเป็นภายในนะฮะภายในด้านหลังก็จะประมาณนี้ในส่วนของตัวเบาะสีดำ นะครับก็จะมีลวดลายตรงนี้นะครับเป็น texture อ่าดีไซน์เบาะก็ค่อนข้างสปอร์ตและสวยเลย นะฮะมีเท้าแขนตรงกลางมาให้ด้วยเบาะก็พับแยกฝั่งได้ นะครับอ่าเดี๋ยวเข้ามาดูด้านหลังนิดนึงนะครับในส่วนของตัวด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัว อ่าแอร์ด้านหลังนะฮะ อ่านี่ก็จะมีตัวแอร์ตอนหลังมาให้นะครับหนึ่งที่หนึ่งตำแหน่ง นะครับอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็มีตัว ยู เอส บี Type C มาให้อีกหนึ่งตำแหน่ง นะครับ ด้านหลังก็จะอารมณ์ประมาณนี้อ่าคันนี้จะมีในส่วนของตัวกระจก Panoramic Glass Roof มาให้นะครับซึ่งกระจกตัวนี้ก็จะ เคลือบสารโลอีหรือว่าสารกรองความร้อนมาด้วยยังไงลองมาสัมผัสรถตัวจริงดูก่อนนะครับว่าต้องติดฟิล์มไหม อ่ะนะครับก็ผมได้มีโอกาสพาลูกค้าหลายๆรายไป test ตอนห้าโมงเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายสองนะครับก็มาลองเองดีกว่านะครับผมจะได้รู้ว่ามันเอาอยู่หรือไม่เอาอยู่ นะฮะอ่านี่จะเป็นด้านหลังก็อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้า นะครับว่าด้านหน้าฝั่งคนขับจะมีอะไรมาบ้าง นะฮะในส่วนของตัวแผงประตูนะครับอ่าลืมแนะนำอีกนิดหนึ่งนะครับในส่วนของตัวกระจกของเขาจะเป็นแบบ frameless นะฮะจะเห็นว่ามันไม่มีเส้นขอบกระจกเอ้ยไม่มีตัวโครงขอบกระจกแล้ว นะฮะก็ทำให้รถมันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับเป็นแบบ frameless เนาะแผงประตูก็จะเหมือนตัวด้านหลังเมื่อกี้เพิ่มในส่วนของตัวพวกปุ่มอ่ากระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บาน นะครับแล้วก็มีล็อกปลดล็อกมาให้ตรงนี้นะฮะลำโพงก็จากโซนี่เหมือนกัน นะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นห้องโดยสารด้านหน้านะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวคอนโซลกลางเป็นแบบ double layer นะฮะมี สอง ชั้นเนาะชั้นล่างนะครับชั้นบนมาพร้อมกับตัว wireless charger ขนาด สี่สิบ วัตต์นะฮะตรงนี้มาพร้อมกับตัวช่องแอร์สำหรับเป่าเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือของท่านด้วยนะครับเวลาชาร์จนะฮะช่องวางแก้วสองตำแหน่งนะครับอ่าตัวคอนโซลกลางเท้าแขนได้แล้วก็มีอ่าในส่วนของตัวกล่องด้านล่างนะครับเป็นแบบ butterfly นะครับก็เปิดออกแล้วสามารถใส่สัมภาระในนี้ได้เลยรวมไปถึงพวกน้ำนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็สามารถเอาตัวช่องช่องแอร์เป่าเข้ามาในอ่าคอนโซลตรงกลางนี้ได้นะฮะอ่าประมาณนี้นะครับผมช่องแอร์ก็อยู่ด้านหน้านะครับก็ช่องแอร์ของเรามันก็จะสามารถอ่าเขาเรียกอะไรปรับตำแหน่งทิศทางนะครับผ่านตัวหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จอกลางขนาด สิบสี่จุดหก นิ้วนะฮะที่ให้มาเนาะก็เป็นไซส์ขนาดใหญ่สะใจเลยนะครับพร้อมระบบทานตะวันหรือว่า pan หน้าจอซ้ายขวากลางได้นะครับหรือว่ามันจะหันหาคนขับอัตโนมัติได้ด้วยเช่นกันนะครับผมอ่าประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัวจอกลางนะครับแล้วก็หน้าจอเลื่อนไมล์นะฮะอ่าอีกนิดหนึ่งครับผมพวงมาลัยของเขาจะเป็นทรง D-cut แบบสองก้านนะฮะตรงนี้ทำให้เข้าออกตัวรถได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเป็น multifunction เนาะในส่วนของตัวควบคุมเครื่องเสียงนะครับ cruise control นะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะอ่าหน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นจอ แอล อี ดี เหมือนให้เหมือนกันนะครับผมก็จะแสดง status ต่างๆของตัวรถผ่านชุดหน้าจอตัวนี้เลยนะฮะแบตเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้อีก หกสิบสอง กิโลนะครับผมแล้วก็มีบอกตำแหน่งลมอ่าแรงดันลมยางนะครับตำแหน่งว่ามีผู้โดยสารอ่าคนไหนนั่งอยู่คนไหนไม่คาด belt จะขึ้นโชว์ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอในส่วนของตัวคัน แอล ศูนย์ เจ็ด เนี่ยเขาให้ในส่วนของตัว เอ อาร์ Heads Up Display มาด้วยอ่าผมซูมให้ดูนะครับคุณผู้ชมจะเห็นอ่ามันมีเลขศูนย์อยู่ตรงนี้ก็คือเจ้าความเร็วนั่นเองแล้วก็มี cruise control ตรงนี้นะครับมันก็จะโชว์ status ของการขับขี่ต่างๆขึ้นมาบนหน้าจอนี้ได้อ่าเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเมนูจะไม่เยอะเท่าเจ้าตัว เอส ศูนย์ เจ็ด เนาะเพราะว่าตัวนั้นมันไม่มีหน้าจอกลางนะครับเขาจะมาโชว์ตรงนี้ทั้งหมดเลยอ่าในส่วนของอันนี้ก็จะโชว์เฉพาะสิ่งจำเป็นนะครับและทุกอย่างที่เหลือจะมาโชว์ที่หน้าจอกลางนั่นเองนะฮะมีกล้องในรถมาให้หนึ่งตำแหน่งนะครับผมอ่าตรงนี้ปุ่ม เอส โอ เอส อะไรอยู่ตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวยังไงรายละเอียดอ่ารีวิวสเปคตัวรถทั้งหมดเนี่ยผมทำลงช่องไว้แล้วเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ตอนจบคลิปนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะได้ข้อมูลรายละเอียดหรือว่าเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับว่าตอนนี้ใช้รถน้ำมันอยู่อยากจะขยับมาเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับผมแล้วก็การใช้งานยากไหมนู่นนี่นั่นมาชมตัวจริงมาทดลองขับกันก่อนได้นะครับเพื่อให้เห็นภาพและเข้าใจรถไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาหาเซลปูได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก หก ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า นะครับหรือจะเป็นเพจ Facebook ไอ ดี ไลน์ ทั้งหมดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ข้างใต้ description ตรงนี้นะฮะยังไงอย่าลืมกดเข้าไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Puza Garage ด้วยนะครับเดี๋ยวเราอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิว เทียบเจ้าตัวรุ่น L ศูนย์ เจ็ด กับเจ้าตัว S ศูนย์ เจ็ด ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนยังเห็นว่าเอ๊ะมันเป็นรุ่นเดียวกันหรือเปล่ามันฟีเจอร์อะไรต่างกันบ้างอ่าเดี๋ยวจะทำรีวิวเทียบสเปคให้ดูนะครับยังไงก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ